จากกรณีที่พีเค ปิยวัฒน์ ดีเจและพิธีกรชื่อดัง ออกมาเคลียร์ประเด็นดราม่าที่ถูกจับตามองว่ากลายเป็น stalker หรือที่ภาษาไทยเรียกว่าสะกดรอยตามสำหรับนางแบบสาวเวียดนามชื่อดังอย่างโจอี้เยียน โดยพีเคยืนยันไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกัน แต่ฝ่ายหญิงลงภาพและแท็ก location ตาม แต่ตนยอมรับว่าเห็นโพสต์ว่าฝ่ายหญิงอยู่ใกล้จึงอยากเดินเข้าไปหาทันที แต่ไม่เจอก่อนทักไปถามฝ่ายหญิงได้คำตอบมาว่าที่สมุยเมื่อ 3 อาทิตย์ก่อน แต่เพิ่งลงภาพซึ่งดีเจดังตั้งคำถามว่าเพื่ออะไร ทำไมถึงให้ตัวเองโดนด่าอีกแล้ว ล่าสุดเมื่อวันที่ 9 พฤษภาที่ผ่านมา ข่าวสดบันเทิงออนไลน์ก็ได้ต่อสายตรงสัมภาษณ์หาหนุ่มพีเคพิธีกรชื่อดังเพื่อสอบถามถึงประเด็นดังกล่าวนะคะ งานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวเปิดใจแทบหมดเปลือกกันเลยทีเดียว ซึ่งข่าวสดออนไลน์ก็ได้ถามประเด็นแรกเลยนะคะ เคลียร์ประเด็น stalker ก่อน เอาง่ายๆเลยนะ อาทิตย์ที่แล้วผมอยู่สมุย เมื่อวานผมจัดแฉ วันนี้ผมนั่งอยู่บ้านผมไม่ได้อยู่เวียดนามเลย แล้วจะไปเป็น stalker อะไร หลายคนบอกว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าใครน่ากลัวกว่ากัน ด้านดีเจพีเคก็ได้แต่หัวเราะนะคะ ผมบอกได้เลยว่าคนที่น่ากลัวคือทีมงานของเขา เขามีทีมงานอยู่ 5 คนที่มีความสามารถในการปั่นข่าว อย่างพอผมลงว่าอยู่สมุยซึ่งไปกับพี่ชาย อีกวันเขาก็ลงว่ามาอยู่สมุยเหมือนกัน พอถามว่าอยู่ที่ร้านนั่นเหรอ เดี๋ยวเดินไปหา เพราะไม่ได้เจอกันมาเกือบ 2 เดือนแล้ว เดินไปถึงร้านไม่มี ส่งข้อความไปถาม เขาก็บอกว่ารูปนี้คือ 3 อาทิตย์แล้ว ส่วนตัวเขานั้นอยู่ออสเตรเลีย วันนี้เขาเปิดมาเลยว่าผมเป็น stalker ที่เวียดนาม ผมก็แบบเดี๋ยวนะ ตรูนั่งอยู่ที่บ้านที่กรุงเทพจะไปเป็น stalker อะไรล่ะ ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อนะคะ ถามตรงๆเคยไปนั่งรอเขาที่เวียดนามไหม พีเคก็ตอบว่าเคยครับ ย้อนเล่าให้ฟังก่อนว่าตอน Asian Film Award 2024 เมื่อต้นเดือนมีนาคม ผมอยู่กับเขาที่ฮ่องกงด้วยกัน 4 วันเลย ผมบินไปหาเขาเลย เพราะเขาไปโชว์ตัวที่โน่น เสร็จปุ๊บก็แยกกัน เขากลับเวียดนาม ผมก็กลับกรุงเทพ ส่งข้อความไป 2 วัน ก็ไม่ตอบ งั้นเดี๋ยวบินไปเซอร์ไพรส์เลย ตอนนั้นก็โทรถามดีเจมะตูมด้วยนะว่ามีรถไหม เพราะเขาทำงานอยู่ที่นั่น อยากจะจ้างรถไปส่งที่คอนโดเขาหน่อย แต่พอดีว่าพี่ชายที่ผมนับถือจัดการเรื่องรถให้แทน พอถึงคอนโดก็เข้าไปนั่งรอ และส่งข้อความไปบอกอยู่ข้างล่างนะ ลงมาทักกันหน่อยดิ กะเซอร์ไพรส์แต่เจอเซอร์ไพรส์กลับ 6 ชั่วโมงไม่ตอบ วันนั้นก็ไม่ได้เจอกัน ผมก็ต้องกลับมานอนแหงกที่สนามบินถึง 2 ชั่วโมงเพื่อรอ flight กลับ นักข่าวถามต่ออีกว่าแสดงว่าในภาพที่โจลี่ลงผู้ชายคนนั้นคือเราจริงๆใช่ไหม ด้าน พีเค ก็ตอบแบบหมดเปลือกว่าใช่ครับผมเอง แต่ไม่ได้มีเหตุการณ์ที่บอกว่าเป็น stalker อย่างที่เขาโพสต์ และนั่นคือเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ 2 เดือนที่แล้ว คำถามคือทำไมเพิ่งเอามาลงตอนนี้ ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนะ I มีรูปถ่ายกับ you เยอะมากที่ฮ่องกงจะให้ลงบ้างไหมล่ะ แต่ก็ไม่อยากไปสู้ไปสร้างเรื่องไง นักข่าวก็ได้ถามต่ออีกว่าล่าสุดเพจดังเปิดหลักฐานรูปเช็คอินสมุยที่ลงโจลี่ ลงไม่ใช่ 3 สัปดาห์ก่อน ไม่จริงๆผมก็พยายามคุยกับเขาด้วยความคิดถึงแหละ เขาบอกว่าอยู่กับแม่ที่ออสเตรเลีย แต่ยิ่งคุยบทสนทนาก็ยิ่งสั้นลงเหมือนเขาไม่ค่อยอยากจะคุย เราก็โอเค ความรู้สึกเหมือนเราตื้อเขาเหมือนกันนะ นักข่าวถามต่อใช่ ต้องเข้าใจว่าตอนที่เขามาเจอผมที่เมืองไทยเขาโคตรน่ารักเลยหวานที่สุด แล้วเอาใจดีที่สุดสวยมากหลงรักเลย แต่พอเมื่อวานวันที่ 8 พฤษภาเขามาลงแบบนี้แล้ว ผมว่าใครไม่รู้นะน่ากลัวกว่ากัน ดาด้าอาจพูดถูก ด้านพิธีกร พีเค หัวเราะ พีเคยังกล่าวต่ออีกว่า แล้วถ้าเขาจะกลับมาทำอะไรที่เมืองไทยเราก็ไม่ว่าเลย แต่ผมไม่กลับไปอะไรกับเขาแล้วจริงๆ การที่เขาลงขนาดนี้ว่าเราเป็น stalker แล้วที่ผมตั้งใจ ไปเซอร์ไพรส์เขาถึงอพาร์ตเมนต์ที่เวียดนาม เพราะเขาบอกว่าผมคือแฟน เขาเรียกผมเป็นแฟนตั้งแต่ฮ่องกงแล้ว เขาพาผมไปเจอเพื่อนเขาที่ฮ่องกงทั้งหมด แล้วก็บอกเลยว่านี่แฟนผม ฉะนั้นในฐานะแฟนเราก็ต้องแอบไปเซอร์ไพรส์เขาที่โน่นดีกว่า พอไปถึงเซอร์ไพรส์ ก็กลับเลยนะครับ หัวเราะ ทิ้งท้ายนะคะ พิธีกร พีเคของเรา พีเคพิธีกรชื่อดังก็ยังกล่าวทิ้งท้ายอีกว่าจากวันนี้ไปผมก็จะกลับไปทำงาน แล้วก็ถ้าคุณโยเกิร์ตจะกลับมาเดี๋ยวคุยกันใหม่ก็ได้ หรือว่าจะไปเจอคนใหม่ก็แล้วแต่อีกเรื่องหนึ่ง ไม่รู้ว่างานนี้ พีเคของเราจะอยาก ฝากผ่านสื่อไปบอกภรรยาเก่าก็ไม่แน่นะคะ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นแล้ว สายน้ำก็ไม่มีวันไหลกลับนะคะ เหมือนแก้วที่แตกไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นสภาพเดิมได้นะคะ ผู้ชายเจ้าชู้ทั้งหลายก็ฟังเอาไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ เมื่อเพชรหลุดมือไปแล้วก็ยากที่จะได้คืนนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจค่ะ ข่าวสารเรื่องราวต่อไปจะเป็นอะไรเรามาติดตามลุ้นกันนะคะ สวัสดีค่ะ